สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เฮาก็สิมาทอดปอเปี๊ยะกันเนาะค่ะ วิธีการทอดปอเปี๊ยะให้กรอบเนาะค่ะ ปอเปี๊ยะนี่เฮาแช่แข็งไว้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง แช่แข็งตอนนี้ปอเปี๊ยะยังแข็งเนาะค่ะ เพิ่งออกมาจากช่องแช่แข็ง ช่องฟรีซเนาะค่ะ แล้วเฮาก็สิมาทอดแบบแข็งๆเลยเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ตั้งน้ำมันเนาะค่ะ น้ำมันเรียบร้อยเนาะค่ะ น้ำมันกำลังร้อนเนาะค่ะ แล้วเฮาก็สิเอาปอเปี๊ยะลงไปทอดเลยเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ปอเปี๊ยะลงไปทอดเลยค่ะ ต้องทอดตอนที่มันยังแข็งๆเนาะค่ะพี่น้อง เทคนิคการทอดปอเปี๊ยะให้มันกรอบเนาะค่ะ กรอบโดนอยู่โดนได้เบิดมื้อเลยนะคะ มันสิกรอบอยู่จั่งซั้นเนาะค่ะพี่น้อง ทอดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ทอดไปเรื่อยๆ ให้มันกรอบให้มันเหลืองดีเนาะค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะเทคนิคการที่สิเฮ็ดให้ปอเปี๊ยะมันกรอบเนาะค่ะ แล้วนี่นะคะ ถ้าเป็นไปได้เฮาแช่ไว้ในช่องแข็งเนาะค่ะ บ่ต้องเอาออกมาเบิด แล้วเฮาก็ทอดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ทอดไปเรื่อยๆเลยเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งนะคะ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ ทอดประมาณ 4 นาทีนะคะพี่น้อง 4 นาทีเนาะค่ะ ปอเปี๊ยะเฮาก็สิเหลืองกรอบดีเนาะค่ะพี่น้อง ทอดต่อไปเรื่อยๆเนาะค่ะ จนหมดเนาะค่ะพี่น้อง ทอดไปเลยค่ะ ทอดตอนที่มันแข็งๆเด้อค่ะ บ่ต้องท่าเอาออกจากช่องแช่แข็งแล้วทอดเลยค่ะ ไปเรื่อยๆเนาะค่ะ จนปอเปี๊ยะเหลืองเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ตอนนี้ก็ปอเปี๊ยะได้ที่แล้วเนาะค่ะ เหลืองอร่ามแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ตักออกมาพักไว้เลยเนาะค่ะ เหลืองสวยงามเนาะค่ะ สุกแล้วเนาะค่ะ พักไว้เนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ทอดต่อเลยเนาะค่ะ ปอเปี๊ยะเสร็จแล้วค่ะ กรอบแสนกรอบแสนอร่อยค่ะพี่น้อง กินกับน้ำจิ้มเนาะค่ะ ทอดใหม่ๆฮ้อนๆเลยเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเรียบร้อยกะจิ้มน้ำจิ้มสุดแสนอร่อยเลยค่ะพี่น้อง จิ้มน้ำจิ้มเลยค่ะ น้ำจิ้มใส่ถั่วพร้อมนะคะ กรอบๆเลยค่ะพี่น้อง